ช่วงนี้แหละครับคือกฎหมายจะออกถ้าไม่ยุบสภาและปฏิวัติก่อน ฉะนั้นเราปัดเรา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 ประมาทไม่ได้ ถ้าเราประมาทนะครับพี่น้องครับ ประมาทปั๊บนี่ ร่างที่เอาไปชุบแป้งมาใหม่นะไปชุบมาใหม่ก็คือร่าง ของกปสซึ่งซึ่งมีมีมีหลายอย่างที่ ไม่สมควรที่จะบัญญัติ ค่าความเป็นมนุษย์ด้อยลงนะครับ ร่างของภาคประชาชนจะต้องอยู่ในสภานะครับ ถึง เราจะได้เห็นว่าสมาชิกห้าร้อยคน แล้วก็ อีกสองคนสวนั้นจะเข้ารัฐสภานะครับ ใครที่จะไม่รับร่างของครูและประชาชน เข้าไปประกบ ข้อเท็จจริงคือเขาจะรับร่างหลักก็คือร่างของครม.เขารับอยู่แล้วนะเป็นร่างหลัก ร่างอื่นก็จะประกบนะครับ นั่นแหละครับคือจุดที่เราจะได้แก้ไขหลายอย่างนะครับ ท่าน บางท่านจะเขวนะครับ ยกตัวอย่างว่า อันเดิมนี่ที่บอกว่า รัฐไม่จัดการศึกษานี่ แล้วยกให้เอกชนอันเดิมมันสิบ มาตราสิบสี่ทีนี้เป็นเกาะ การบริการเป็นมาตราสิบสองอย่างนี้นะครับ คือสลับไปสลับมาให้งงนะครับฉะนั้นศึกษาดีๆนะครับเข้าคิวของเราดีท่านครับ สิ่งที่ผมจะจะจะขอในฐานะที่ว่า ทั้งชีวิต นะครับเพื่อการศึกษา นะครับ ว่าห่วงลูกหลานที่ว่าจะได้ เป็นคนที่สมบูรณ์ ไม่ถูกครอบงำโดยเงินชื่อเสียง นะครับ ไม่ถูกครอบงำโดยเงินตรา นะครับและอยู่ได้ในยุค เอ ไอ สามารถที่จะผลิตอาหารกินเองได้ นะครับการศึกษาที่ดีที่สุดก็คือสร้างคนให้ผลิตอาหารเองได้ ทำไม ซี พี ถึงรวยเพราะว่าเขารู้คนต้องกิน แต่ว่าของเรานี้สร้างการศึกษา ไม่ให้คนผลิตอาหารไปรับใช้โรงงานผมหัวเราะอาชีวะอยู่ว่าจะไออาชีวะ ในฝันอาชีวะเด่นของแต่ละจังหวัดแต่ละวิทยาเขตแต่ หลักสูตรของอาชีวะคือผลิตมาเพื่อไปรับใช้โรงงาน ทั้งนั้นครับเขาไม่รู้ว่าโรงงานนี้ใช้ เอ ไอ แล้ว ประเทศอังกฤษนี่ใช้ เอ ไอ สอนแทนครูนะครับมีแล้วทดลองหนึ่งห้องแล้ว นะครับ ฉะนั้นเราต้องใช้หลักสูตร ของเราอย่าให้เป็นหลักสูตรที่เขาจะตั้งคือขึ้นขึ้นมาคือสถาบันพัฒนาหลักสูตร นี่ร่างร่างของครม.นะครับสถาบันพัฒนาหลักสูตรเขาก็จัดหลักสูตรมาเป็นขนมชั้นแล้วครับ ให้เด็กกิน แต่ร่างของครูและประชาชนนะครับการจัดหลักสูตรคือท้องถิ่นจัดนะครับยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงบรรจุไว้เลยนะครับแล้วก็สร้างครูแบบครูแบบจิตวิญญาณมาตรา สี่สิบหก บอกว่าผลิตครูแบบระบบปิดนะครับปิดยังไงเริ่มแบบเป็นทหารเลย ไปตั้งแต่รับราชการเป็นครู มีเงินเดือนตั้งแต่ เรียน เรียนครูเลยนะครับระบบปิดต้องสร้างจิตวิญญาณครูถึงเวลาแล้วครับฉะนั้นเราตกเป็นนักทาสการเมืองที่จะเล่นละครให้เราฟังและมาโกงกินชาติบ้านเมืองนั้นทรัพยากรจะหมดไปนะครับลูกหลานจะอยู่ยังไงนะครับจะเป็นห่วงครับฉะนั้นจึงอยากจะขอว่า อยากจะขอว่า จังหวัดละห้าร้อยรายชื่อ ให้ ทันก่อนเปิดสมัยประชุม นะครับเมื่อทันปั๊บนะครับ คือคือส่งที่จังหวัดแล้วก็รวบรวมแล้วส่ง ส่งส่งที่ผมก็ได้หรือว่าส่งที่จังหวัดหรือส่งที่ท่านสัญญา นะครับอย่างนี้ รวบรวบรวมส่งนะครับคือถ้าทันทานปั๊บนะครับ นายกรัฐมนตรีให้การรับรองปั๊บ ท่านวันนอซึ่งต่อสายกับเลขาของท่านโดยตรงอยู่แล้วนะครับเขาก็จะตรวจข้างนอกก็สามารถที่จะ อันนี้ไปได้ท่านวันนออนุเคราะห์มากนะครับวันนั้นไปประชุมกับท่าน สัญญา เขา เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรให้เจ้าหน้าที่มารับรายชื่อนะ ผมได้ไปห้าสิบจากจากวันนั้นประชุมครูเกษียณบำเหน็จได้ห้าสิบนะครับก็ ก็เขาก็มาเอาที่ห้องเขามาเอาเป็นเจ้าที่สภานั่นแหละครับคือเขาพยายามจะให้รายชื่อให้ครบนะครับฉะนั้นจึงอยากจะฝากท่านประธานท่าน องค์ประชุมครับจังหวัดละห้าร้อยคงไม่ลำบากนะครับเพราะว่าเราเหลืออีกว่าไปประมาณห้าพัน นะครับในเวลาอีก สองสาม เดือนก็คงจะทันการนะครับ จึงฝากความหวังไว้ว่า ถ้าถ้าถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้เป็นเครื่องมือเป็นปลุกกระแสครูรุ่นใหม่ นะครับพอง่ายขึ้นนะครับแบบฟอร์ม แบบฟอร์มนี้ไม่ต้องแนบสำเนาบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ถ้าท่านสแกนเข้าไปเนี่ย ทางอิเล็กทรอนิกส์นี้กลัว บางท่านกลัวก็เอาแบบฟอร์มนี่นะครับแบบฟอร์มถ่ายแผ่นเดียวครับแผ่นเดียวแล้วก็กรอกแล้ว เซ็นชื่อง่ายนิดเดียวนะครับ นี่คือพลังครูอย่าให้เขาบอกว่า สัง ครูไร้พลังทางสังคมนะครับตอนนี้ตกต่ำมากฉะนั้นเราสร้างพลังอย่างใดก็ได้อย่างไรครับก็คือสร้างกฎหมายให้กับลูกหลานสร้างกฎหมายให้กับวิชาชีพนะครับขอบคุณครับท่านประธานครับ